สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชม นะครับ เกี่ยวกับเรื่องในกรณีที่ ฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ เล้าเป็ดเล้าไก่เนี่ย แฉะอย่างนี้นะครับ แฉะอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยน้ำท่วมขังแบบนี้นะครับ เนี่ย น้ำท่วมขังอย่างนี้ นะครับสภาพ แฉะ พอถ้าแฉะแล้ว เป็ดไก่เราเป็นยังไงครับก็จะมาไซส์กินน้ำที่โคลนแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะครับ ถ้าสมมติว่าฝน ตกวันเดียวหยุดนะครับเราก็จะแก้ปัญหาด้วยการนำดินมาถมนะครับให้แห้งนะครับ หรือว่า ใช้แกลบมาโรยนะครับให้พื้นแห้งเพื่อป้องกันให้เป็ดให้ไก่ นะครับมาไซกินนะครับ เห็นไหมครับ มาไซกิน แต่ทีนี้ดูแล้วนะครับฝนน่าจะตกนาน เราจะแก้ไง นะครับ เดี๋ยวลุงพงษ์จะนำมาแลกเปลี่ยนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป เราก็ย้ายเข้ามาในคอกเลย ตำลึงไปเด็กๆ อาหารก็เหมือนเดิมนะครับ กากมะพร้าว รำละเอียดเนาะแล้วก็ปลายข้าวนะครับ เราก็เอากากมะพร้าวมาช่วยนะครับกากมะพร้าวเนี่ยก็จะมี แร่ธาตุเช่นโปรตีนนะครับ ไขมันนะครับ มีแคลเซียมนะครับ แมกนีเซียมโพแทสเซียมพวกนี้นะครับซึ่งเป็นประโยชน์ กับเป็ดกับไก่เรานะครับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับลุงพงก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนให้เนาะวันนี้ นี่ เราก็ย้ายให้มาอยู่ในคอกนะครับคอกสังเกตว่าพื้นคอกก็จะ แห้งนะครับนี่ เร็วเข้ามากินกันนี่ เรียกเพื่อนมา ที่สำคัญนะครับเนี่ยข้างลุงพงษ์ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ที่ลุงพงษ์จับอยู่นี้นะครับ ไบโอ B2 นะครับ ต้องมีด้วยนะครับอันนี้ป้องกันโรคบัดนะครับแล้วก็ไม่ให้เครียดนะครับ ไม่ให้เป็ดกับไก่เครียด ทำให้เป็ดแข็งแรงโตไวนะครับ แต่เราก็ต้องมีที่แห้งๆนะครับให้เป็ดอยู่นะครับกั้นคอกไว้นะ มาเร็ว ยังไงบ้างครับท่านผู้ชม เอาเร็วมาเข้ามาอยู่ข้างนอก นี่นะครับท่านผู้ชมก็ ง่ายๆนะครับ ให้อาหารที่ครบถ้วนนะครับให้เขาอยู่ในพื้นที่แห้งนะครับ เอามาอยู่ในคอกก่อนนะครับ เอามาขังรวมไว้ก่อนนะครับจนกว่าว่า ฝนหยุดตกนะครับ แล้วก็เราค่อยเอาดินเอาแกลบไปถมบริเวณที่แฉะนะครับ เนี่ยวันนี้ได้ใบตำลึงมาด้วยไปนามานี่ผมได้ใบตำลึงด้วย ใครมีใบตำลึงยิ่งดีเลยวิตามินเยอะมากนะครับ เมื่อก่อนโบราณโบราณนะครับ ก็ให้แบบนี้นะครับให้เป็ดให้ไก่เนาะ เดี๋ยวให้เขากินอาหารไป นะ นี่ครับความสุขเล็กๆของลุงพงษ์นะครับ สำหรับลุงพงษ์ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับก็เข้ามาติดตามเรื่อยๆนะครับ FC ใหม่เข้ามาเยอะเลยขอบคุณ FC เก่าด้วยนะครับ อยากให้ลุงพงษ์ ทำคลิปเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอบคุณนะครับที่ มี FC ท่านหนึ่งอาจจะเห็นลุงพงษ์นะครับเอา สังกะสีนะครับ วางไว้แล้วก็ โรยอาหารไปนะครับก็เลยอยากให้ดีหน่อยนะครับลุงพงษ์ก็เน้นก็ขอบคุณนะครับ ลุงพงษ์ก็เน้นที่จะเอาแบบวัสดุเหลือใช้นะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเนาะ แต่แบบนี้ก็พอได้อยู่นะครับก็ขอบคุณนะครับ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับ กับลุงพงษ์นะครับความสุขมามีความสุขร่วมกันครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ